นี่ไงอีกข้อหนึ่งที่พี่ว่าเกินหลักสูตร ประพจน์ใดต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์ นะยืนยันอีกครั้งนี่หนังสืออยู่นี่ นะครับ เล่มนี้นะครับมีบท ตรรกศาสตร์ นะครับแต่ในบทนั้นไม่มีการกล่าวถึงคำว่าสัจจนิรันดร์เลย นะครับ นะ สัจจนิรันดร์คือ ประพจน์ที่ มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณี วิธีการตรวจสอบสัจจนิรันดร์มีหลายวิธี นะครับวิธีตรวจสอบ อาจจะ ตีตารางก็ได้ ใช้การหาข้อขัดแย้ง หรืออาจจะใช้สมมูลก็ได้ อ่ะพอพูดสมมูลก็ฟาวอีกแล้ว นะเพราะว่าสมมูลก็ไม่มีตามหลักสูตรพื้นฐาน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าพี่จะเฉลยพี่ขอใช้การตีตารางแล้วกัน คือถ้าไม่อยากให้เกินหลักสูตรนะข้อเนี้ยพิมพ์มา ประพจน์ใดต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์ และวงเล็บ นะโดยที่สัจจนิรันดร์คือประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณี ถ้ามีวงเล็บให้ความหมายคำว่าสัจจนิรันดร์มาเงี้ยพี่ถือว่าผ่าน นะครับโอเคแต่ถ้าพูดลอยๆแบบนี้ไม่ได้เพราะตามหลักสูตรพื้นฐานเขาไม่ได้กล่าวถึงคำว่าสัจจนิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต เฉลยโดยการตีตารางค่าความจริง ภาษาอังกฤษเขาเรียก truth table นะ truth แปลว่าความจริงเนี่ย truth table ถ้าในโจทย์มีประพจน์ย่อย2ประพจน์นะครับเวลาตีตารางมาจะมี4แถว เดี๋ยวขออนุญาตก๊อปไว้ก่อน นี่ P นี่ Q นะครับ อันนี้ P แล้ว Q แล้ว P นะแล้วเดี๋ยวเราดูช่องสุดท้ายกันช่องนี้ มันต้องเป็นจริงทุกกรณี นะครับ หลักแรกใส่จริงครึ่งเท็จครึ่งก็จริงจริงเท็จเท็จ หลักที่2ใส่ครึ่งของครึ่งก็จริงเท็จจริงเท็จสลับไป อันนี้ P ก็ลอกมา Q แล้ว P Q แล้ว P จริงแล้วจริงได้จริงเท็จแล้วจริงได้จริงจริงแล้วเท็จได้เท็จเท็จแล้วเท็จได้จริง อ่านปะ แล้วสุดท้ายเอามาท่าแล้วกัน จริงแล้วจริงได้จริงจริงแล้วจริงได้จริงเท็จแล้วเท็จได้จริงเท็จแล้วจริงได้จริงอย่างเงี้ยถือเป็นสัจจนิรันดร์ นะครับเพราะช่องสุดท้ายเป็นจริงหมดก็ตอบข้อ 1นะครับแนะนำวิธีนี้ไอการหาข้อขัดแย้งไอสมมูลเนี่ยไม่เอา นะเพราะบอกแล้วข้อนี้เกินหลักสูตรข้อ2หนูลองหัดตีก็ได้ P Q คือ2ช่องแรกต้องเป็น P กับ Q เสมอ แล้วที่เหลือก็ทำตามสัญลักษณ์เขา นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูช่องสุดท้าย นะครับถ้าสัจจนิรันดร์ต้องจริงทุกกรณี จริงจริงเท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จ สองหลักนะเวลาอ่านด้านข้างที่อ่านว่าแถวแถว1แถว2ถ้าอ่านแบบปักลงพื้นคือเป็นหลัก นะนี่คือหลัก row and column หลัก1หลัก2 สองหลักแรกเนี่ยต้องเป็น P กับ Q แล้วที่เหลือก็ตามโจทย์ โจทย์มันเป็น P แล้วเปิดวงเล็บ P แล้ว Q แล้วก็เขียน P แล้วแล้วก็ P แล้ว Q นะครับอ่ะ P ก็ลอกมาก่อน P แล้ว Q จริงแล้วจริงได้จริงจริงแล้วเท็จได้เท็จเท็จแล้วจริงได้จริงเท็จแล้วเท็จได้จริง นะ จากแล้วก็เอาช่องนี้มาฟีดกับช่องนี้ จริงแล้วจริงได้จริงจริงแล้วเท็จได้เท็จเท็จแล้วจริงได้จริงเท็จแล้วจริงได้จริง นะครับไม่ได้มันฟาวไปตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ฟาวไม่จริงทุกกรณี นะครับข้อ3ข้อ4ข้อ5ขออนุญาตไม่เขียนตารางให้หนูไปลองทำเองมันจะไม่ได้เป็นสัจจนิรันดร์ นะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง เกินหลักสูตร นะ ต้องฟ้องร้อง2ข้อ นะครับจำนวนจริงข้อเท่าไหร่ข้อ2ใช่ป่ะ นะข้อ2กับตรรกศาสตร์ข้อ4 2ข้อนี้พี่ถือว่าเกินหลักสูตรนะครับ